วันนี้นะคะจีก็มาอัดคลิปอยากจะพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับรายการเคลียร์ข่าวชัดนี่แหละค่ะ คือวันนี้วันที่ สิบ มิถุนายนเป็นวันสุดท้ายของการ on air นะคะ อยากจะบอกว่ารู้สึกใจหายจริงๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสจีและกิจมาจัดรายการร่วมกัน ซึ่งจริงๆแล้วเราสองคนเคยจัดรายการแบบนี้มาแล้วนะคะ เมื่อประมาณ แปดเก้า ปี จัดรายการเช้าข่าวเจ็ดสีด้วยกัน สมัยนั้นกฤษดายังอ้อๆอยู่เลยค่ะ วันนี้มาจัดรายการร่วมกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เราสองคนมาเจอกัน ถามว่ามีความผูกพันรู้สึกดีไหมรู้สึกดีมาก แม้ว่าหลังรายการจะมีทะเลาะมีเถียงกันอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบเถียงกันแบบสนุกๆอะค่ะ แต่วันนี้พอมันแบบยุติรายการเนี่ยก็ใจหายเหมือนกันนะคะ ทั้งๆที่รู้แหละว่าเป็นรายการชั่วคราวจัดตั้งแต่กุมภามีนาเมษาพฤษภาจนกระทั่ง สิบ มิถุนายนนี้นะคะ วันนี้อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะคะ แฟนรายการที่ติดตามเราสองคน รวมถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ช่วยกันทำรายการนี้ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเศรษฐกิจ โต๊ะสังคม โต๊ะอาชญากรรม โต๊ะเอ่อเฉพาะกิจ แล้วก็สายสกู๊ปด้วยนะคะ ที่ผลิตข่าวมาให้พวกเราสองคนได้อ่านกัน โดยเฉพาะป้าโปรดนะคะ ป้าโปรดเนี่ยเป็นบก.ใหญ่ที่แบบว่าทำเต็มที่เป็นคนเลือกประเด็น เผลอๆพิมพ์เองก็มีนะคะ ทำทุกอย่าง วันนี้รู้สึกผูกพันนะคะ อยากจะบอกว่าแม้วันนี้ไม่มีเราสองคนกับรายการเคลียร์ข่าวชัดแล้ว แต่ว่ารายการช่อง เจ็ด เอช ดี ของเรายังคงมีทีมข่าวที่ทำงานเพื่อคุณผู้ชมอยู่นะคะ ทีมข่าวของเรายังคงสรรหาข่าวที่น่าสนใจ มาผลิตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามชมกันได้ค่ะ รวมถึงรายการดีๆด้วยนะคะ ยังคงมีที่หน้าจอช่อง เจ็ด ให้เราได้ดูกันนะคะ อย่างรายการที่มาแทนเคลียร์ข่าวชัดก็คือรายการตาอรหันต์เนี่ยอย่าพลาดชมนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจันทร์ถึงพฤหัสนะคะ ติดตามให้ได้ เพราะว่ารายการดีๆยังคงมีอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่างจีเนี่ยก็เจอกันได้หน้าจอของรายการสนามข่าวเจ็ดสี รวมทั้งสนามข่าวเสาร์อาทิตย์ ส่วนกฤษดามีข่าวเที่ยงแล้วก็ข่าวค่ำนะคะ ยังไงฝากด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมตั้งแต่วันแรก ยันกระทั่งวันนี้จบรายการ สิบ มิถุนายนนะคะ วันนี้ขอบคุณจริงๆค่ะ บ๊ายบาย